ดีจ้าแล้วานะยอนซอนแฟมิลีสวิเดนแฟมิลีจ้าจ้าสิเปาเคก้กนะจ้าเปาเคก้กเปาเคก้บเเคกบเนเกิดให้พี่ปอนจ้าโอเคเพื่อนจ้ <c oughs> า <c oughs> <laughs> <laughs> bara, alltså. Båser, nej, jag vill ha Vem vill ha en stor tårta? Barnen här får en fet. Fet mini. Elen är, är, är <tum> ju Jag

โ k ่ขึ้นฝาต้นเล็กๆขึ้นร้อนขึ้นคนเดียวขึ้นฝาคนเดียวขึ้นฝาคนเดียวเลยเค้กจ่ากินเค้ก้อจ้าเด้นลูกสาวเย็นดีก็กินเค้กยู่พุนกับพี่ชา้จ้ะเค้กสาวเย็นดีทำ้อจ้าทำเค้กให้พี่ไส้ปอนอือลูกกินยุพุนละจ้ะ 今天，嗯，嗯，啊，酸吗？甜不啦？ Då tar vi lilla procenten. Jag mm. vet vad det är. Bara Nice. Actually. Grattis. Nej, vi ska sjunga först. Ja. Ja, vi sjunger först. Ja. i fall så har vi ställt först. यो मोहले वाह यो मोहले वाह यो मोहले म मृत्यु उन राधे हो यो स्कानले वाह यो स्कानले वाह यो स्कानले हो उन राधे ओ Non lava, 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 โอ้สาวยาดเสียงดังเลยจ้ะเสียงฟังดังเีอรอรอเลยตไม่โอเพี่เลหัวหลอดถนอมจ้ Det kan vi fritera grejer med. Men hungrig! Som sagt, innan du öppnar, om du är nöjd. Vi har klippet på. Men du man stoppar in. Jag är inte helt Man stoppar in pommes i en luft. Äter inte min Jo men jag kan ingen bra.

Vet du KFC? Vad Man startar i... Subway. Subway. Vet du en till? Säg en till. Jag vet en.

จังสีแลค่ะแตกินเค้งเสร็จแล้วลองเพ้งมันเกิดให้รูปเร้วก็หายกองขวนมันเกิดเพิ่นเอาก็ดูปปร,รูปก็เสร็จแล้วไงรูปมันก็เหมือนในรูปนั่นเหนมือูป Och sen när du, när du ska hem då kan du bara lägga dig i in, lådan. Gå hem? Åka sa jag! det, är det. <laughs> nej, det här är ju riktigt. Okej ska jag göra hårdare då? Det, no ja, det står att han inte behöver olja. Det står att man ska ha... Han behöver bara olja maten. Mat, alltså själva maten. Det står inte att man ska lägga olja ja, i ugnen. Nej, nej, jag, men, i, men, i, jag menar inte มปพากันไปเกบของไอ้มานี่เป <laughs> ็นบ้านของสามยันดิที่ไปแกบของอ้ที่จะไปล่องฟ้อมกันฟ้องปิดมาดไซพอนะเปิดบุดีมันยังไง So, basket, yeah. oh. protect cover, mm. push, release button, handle, right foot, control panel, and output. Are we fries? We have fries. We can test oh,

าวเอเดตอาย่เด้อจากสาวเอเดอยู่พุณของเสือเก็ดจ้ะเพิ่นไปทำอีหยังบุกับอ้ายไปล่องเครื่องจ่ะไปล่องเครื่องเพิ่นอยากเห็นว่าสิเฮ็ดจังได๋นะจ้ะสาวเอเดตเพิ่นบอกว่าให้อไอผัววะผัววะอืมอยากให้อ้าผัววะจ้ะอันนี้ละก็นนะ่าเป็นเสียวเจ็บเจ็บกวดเป็นเสียวว่ารู้ก็ปวดปวดจังเสีย เราสาเยูรก่อนทีะครอบครัวของเราอืยู่กันเก้าคนครอบครัวมีลูกสองคนครอบครัวรัตนา มีเก่ากอนเราจะได้ละปีคลิปจ้ะเล่าจ้าสาวเยดีไปกินเค้กเสร็จแล้วจ้าสาวเยดีเพิ่งกลับเร็วๆเราปีคลิป ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาการสาวเยดินได้จ้าข,ข,ข,ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย